iPhone เป็นเหตุสังเกตได้ เสียงนี้คือเสียงนรก เด็กแว้นก็รู้กันครับ
เสียงสุดท้ายครับ
สับหรือยัง สับตะไคร้ให้กันหรือยังครับผม สิออกไปแตะขอบฟ้า สุดท้ายหัวขมำไม่เข้าใจ Patong City, welcome to Thailand.